สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ สถานการณ์ยากลำบากดูเหมือนว่าจะมีบุคคลปริศนาที่กำลังหักหลังพวกลูฟี่สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ นะครับแน่นอนนะครับเรื่องราวนั้นยังคงเดือดเหมือนเดิมนะครับสำหรับมังงะวันพีชในช่วงนี้นะครับกับการที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะพาเวก้าพังหนีไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับตอนนี้ก็มีเรื่องราวที่มีการเปิดเผยมากมายเลยซึ่งเหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจะหนักจะเต็มต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อนคือกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากจ่ายค่าผ่านทางนี้แล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยดีกว่าโดยสำหรับชื่อตอนอย่างเป็นทางการของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ นั้นก็จะมีชื่อตอนว่า Mark ทรี โดยปกตอนนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ นั้นก็ยังอยู่ในเรื่องราวของการเดินทางของเจอมานะครับซึ่งยังเป็นการย้อนอดีตกันนะครับของกลุ่มแมสนะครับซึ่งในตอนนี้เราจะได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นควีนวินสโมกจัดแล้วก็เจ้าซีซ่าคราวทั้งสามคนนี้นะครับเริ่มจะต่อสู้กันเองแล้วนะครับในสมัยที่ยังอยู่ในกลุ่มแมสด้วยกันนะครับก็มีแววว่าใกล้แตกแล้วล่ะสำหรับกลุ่มแมสนะครับสำหรับเรื่องราวของปกตอนซึ่งเริ่มตอนมาเราจะเห็นว่าพวก ซี พี ศูนย์ นั้นนะครับอยู่ที่แฟบิโอโดยพวกเขานั้นนะครับกำลังถูกนะครับแปซิฟิต้ารุ่นใหม่นะครับภายใต้ codename อย่าง Mark ทรี นะครับซึ่งมีจำนวนสูงเลยนะถึง ห้าสิบ ตัวเลยด้วยกันนะครับกำลังล้อมเข้ามาในการโจมตีโดยแปซิฟิต้ารุ่นใหม่นี้นะครับนอกจากจะใหม่แล้วนะครับยังมีการดีไซน์ตัวละครใหม่ด้วยเช่นกันนะครับโดยตัวใหม่นี้เนี่ยจะใส่แว่นกันแดดนะครับแล้วก็จะมีการสวมเครื่องแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็คือจะไม่ซ้ำกันเหมือนก๊อปปี้มาจากโรงงานเดียวกันแล้วนะครับจะมีความแตกต่างกันแล้วเรื่องการแต่งตัวซึ่งแปซิฟิก้ารุ่นใหม่นี้นะครับก็จะมีความสามารถที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งจะเรียกว่า Bubble Shield โดยจะเป็นโล่สลามนะครับซึ่งไอ้โล่สลามนี้เนี่ยสามารถป้องกันได้แน่นอนนะครับถูกพัฒนาโดยด็อกเตอร์เวก้าพังซึ่งเจ้าพวก ซี พี ศูนย์ ที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็ได้พูดเลยแหละครับว่าแปซิฟิก้าตัวใหม่นี้เนี่ยมีความสามารถที่เหนือไปกว่าแปซิฟิก้าที่ใช้ในมหาสงครามมารินฟอร์ดเสียอีกซึ่งในตอนนี้ก็มีการเปิดเผยไปในตัวด้วยแหละครับว่าสำหรับใครกันนะครับที่เป็นคนปล่อยแปซิฟิก้าห้าสิบ ตัวนี้ออกมานะครับซึ่งก็เป็นเซนโทมารุนั่นเองโดยมีเป้าหมายนะครับให้แปซิฟิก้าพวกนี้ช่วยเหลือนะครับดรเวก้าพังให้สามารถหลบหนีจากเกาะเอ็กเฮดนะครับไปพร้อมกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางให้ได้โดยในตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าสตุซี่ในตอนนี้เนี่ยได้ไปรวมตัวนะครับกับไอ้พวกร่างต่างๆของเวก้าพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงนะครับลูกเรือกลุ่มหมวกฟางคนอื่นนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเซราฟิมด้วยแล้วก็รับลูจิกับคาคุทั้งสองคนในตอนนี้เนี่ยก็ยังหลับอยู่เผื่อใครงงนะครับไอ้ที่บอกว่าแปซิฟิก้ารุมเนี่ยไอ้พวก ซี พี ศูนย์ เนี่ยน่าจะหมายถึงไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหลายนะครับไม่ได้หมายถึงคาคุแล้วก็ลุจินะเพราะทั้งสองคนนั้นนะครับก็ถูกความสามารถของสตุซี่ก่อนหน้านี้ทำให้หลับไปนะครับแล้วก็ถูกมัดอยู่อ่ะก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้ซึ่งในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกร่างโคลนนะครับของเวก้าพังลูกเรือกลุ่มหมวกฟางแล้วก็สตุซี่ทั้งหมดนี้ตัดสินใจ ที่จะค้นหาเวก้าพังที่หายตัวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือค้นหาเวก้าพังตัวจริงส่วนลูฟี่กับโซโลนั้นไม่ไปด้วยนะครับซึ่งถ้าเดาไม่ผิดนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยน่าจะปักหลักนะครับในการป้องกันในการต่อสู้นะครับก็คือเป็นคนรั้งท้ายอะ feel ประมาณแบบนั้นและการให้คนอื่นนั้นไปตามหาเวก้าพังซะก่อนส่วนทางด้านซันจินั้นนะครับก็ไม่ได้ร่วมต่อสู้ด้วยนะเพราะว่าขอไปด้วยนะครับกับสตุซี่จางแหมก็ตามสไตล์ซันจิเลยนะครับผู้หญิงนั้นต้องมาก่อนเสมอด้วยการถูกตัดไปที่ลูฟี่นะครับเขาเหนื่อยมากๆเลยนะครับจากการที่เขานั้นวิ่งตามหาเวก้าพังก่อนหน้านี้แล้วก็ต่อสู้นะครับมาตลอดทางโดยในตอนนี้ลูฟี่นั้นได้ทำการหักนะครับรองเท้าดูมนะครับของเวก้าพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้ตัวของเขานั้นไม่สามารถบินได้นะครับส่วนโซโลนั้นก็อยู่กับลูฟี่ด้วยด้วยสาเหตุหลักๆเลยนะครับเพราะว่ากลัวว่าโซโลนั้นจะหลงทางนะครับเพราะถ้าหากโซโลหลงทางแล้วเราก็แน่นอนนะครับบรรลัยแน่ๆนะครับยิ่งต้องตามหาคนเพิ่มอีกนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ลูฟี่กับโซโลนะครับอยู่ในห้องควบคุมนะครับเพื่อทำการเฝ้ารับรุจิและคาคุนะครับที่ถูกจับมัดในตรงนั้นด้วยนะครับได้ด้วยภารกิจครบเครื่องเลยนะสำหรับลูฟี่แล้วก็โซโลด้วยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่จิวเวลรี่บอนนี่นะครับโดยในตอนนี้จิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับอยู่ในโลกแห่งความทรงจำนะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่าไปจับปุ่มเนื้อนะครับของคุมะนั่นแหละซึ่งก็จะมีลักษณะนะครับเหมือนกับทุ่งหญ้านะครับกว้างๆนะครับซึ่งในตอนนี้เวก้าพังก็ไม่ได้อยู่กับจิวเวลรี่บอนนี่ซึ่งสถานที่ที่จิวเวลรี่บอนนี่อยู่นั้นนะครับเราจะเห็นเงาปราสาทนะครับซึ่งน่าจะเป็นปราสาทนะครับของพวกเผ่ามังกรฟ้านะครับซึ่งจิวเวลรี่บอนนี่นั้นก็เห็นนะครับบาโทโลมิวคุมะนะครับในวัยเด็กนะครับก็จะคล้ายๆเลยนะครับกับในมุมตอบคำถาม เอฟ ซี เอส ที่อาจารย์โอดานั้นเคยเปิดเผยหน้าคุมะในตอนเด็กซึ่งคุมะในตอนนั้นเนี่ยก็ถูกทำร้ายนะครับโดยใครบางคนนะครับซึ่งก็มีการกำกับแหละครับว่าไม่น่าใช่คนของเผ่ามังกรฟ้าโดยคุมะนะครับที่ถูกทรมานถูกทำร้ายในตอนนั้นถูกบีบบังคับนะครับให้กลับไปที่ใดที่หนึ่งนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็เขานั้นนะครับจะถูกคนคนนั้นเนี่ยฆ่าและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ห้องทดลองนะครับที่พิทาโกรัสนั้นกำลังค้นหานะครับเวก้าพังอยู่นะครับซึ่งกำลังแบบค้นหาอยู่ก็น่าจะ feel ค้นหาตามกงตามกล้องแบบนี้ปรากฏว่าพิทาโกรัสนั้นสัมผัสได้นะครับมีบางสิ่งบางอย่างนะครับอยู่ด้านหลังของเขาและทันใดนั้นเองนะครับอาคารที่พิทาโกรัสอยู่ก็ถูกระเบิดขึ้นและหลังจากนั้นไม่กี่อึดใจแผงกั้นของฟอร์เทียโดมนั้นก็พังอีกครั้งหนึ่งนะครับและพวกร่างโคลนนะครับของเวก้าพังนั้นก็ไม่สามารถนะครับจะปิดได้อีกเหมือนกันนะครับโดยในตอนนี้ชากานั้นพยายามนะครับจะแก้ปัญหาตรงนี้เพราะถ้าพวกเขานั้นไม่สามารถปิดได้นะครับและออกไปตอนนี้ก็จะถูกพวก ซี พี ศูนย์ นั้นรุมยิงเอาได้นะครับเรียกได้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่เลยหรือว่าจะมีคนหักหลังอยู่จะเป็นใครกันนะและเหตุการณ์นะครับถูกตัดออกไปนะครับที่นอกเกาะ เอ เค นะครับก็เป็นสถานการณ์ภายนอกแล้วซึ่งเราจะเห็นนะครับเรือนะครับของหนังสือข่าวนะครับอย่าง World Economic News นั้นนะครับลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับแล้วก็จะมีวีวีกับมอร์แกนแล้วก็วาโปอยู่บนเรือนะครับของสำนักข่าวนะครับที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าด้วยซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าวาโปนั้นก็ไม่ได้อยู่กับเมียของตนเองด้วยเช่นกันซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับวาโปนะครับพยายามซ่อนตัวนะครับเหมือนกับวีวีเพื่อไม่ให้ฝั่งรัฐบาลโลกรู้แหละครับว่าพวกเขานั้นอยู่ที่ไหนและวาโปนั้นนะครับก็สั่งกระชับเลยนะครับให้วีวีนั้นเงียบซะนะครับห้ามพูดบนเรือเป็นอันขาดเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีอุปกรณ์ของรัฐบาลโลกซ่อนอยู่บนเรือหรือเปล่านะครับ feel ว่ากลัวถูกดักฟังอะไรประมาณแบบนี้ ถ้าจะปลอดภัยมากที่สุดนะครับก็อยู่บนเรือนี้แบบเงียบๆส่วนเจ้ามอร์แกนนะครับที่เป็นนักข่าวเนี่ยตอนนี้กำลังคิดหัวข้อเรื่องนะครับหลังจากที่ทราบข่าวมาแล้วครับว่าลูฟี่นั้นอยู่ที่เกาะเอ็กเฮดด้วยหัวข้อข่าวนะครับที่เขานั้นนะครับพยายามจะเขียนก็จะเขียนเลยครับว่าสี่จักรพรรดิอย่างลูฟี่นั้นได้ทำการจับตัวเวก้าพังเป็นตัวประกันเพื่อยึดเกาะเอ็กเฮดและกำลังเริ่มสงครามต่อต้านฝั่งทหารเรือซึ่งแน่นอนนะครับทางด้านของมอร์แกนนั้นนะครับก็ดูสะใจสุดๆเลยนะครับแล้วก็พูดเลยว่ารัฐบาลโลกเนี่ยต้องชอบพาดหัวข่าวแบบนี้ของฉันแน่นอน <laughs> ซึ่งเจ้ามอร์แกนนะครับที่กำลังจะเขียนเนื้อข่าวนี้นะครับก็เลยสั่งให้ลูกน้องของตนเองนั้นเนี่ยก็คือไปรับเงินจากฝั่งรัฐบาลโลกซะ feel แบบว่านะครับเขียนข่าวนะครับให้พวกลูฟี่นั้นเป็นผู้ร้ายอาประมาณแบบนั้นเลยนะครับซึ่งวีวีรู้เข้าก็โกรธสุดๆเลยนะครับกับการกระทำครั้งนี้นะครับโดยวีวีก็ด่านะครับมอร์แกนเลยแหละครับว่าลูฟี่เนี่ยไม่ทำอะไรจังไรแบบนั้นหรอกซึ่งมอร์แกนที่ได้คุยกับวีวีดูจะไม่สนใจนะครับกับคำเตือนของวีวีนะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่านี่ยายงั่งเธอเนี่ยเป็นคนที่ร้องไห้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนนี้เนี่ยเธอยังกล้ามาบอกวิธีทำงานของฉันอีกเหรอฉันเนี่ยคือคนเดียวที่สามารถเขย่าโลกใบนี้ได้จะจริงหรือจะเท็จน่ะมันไม่สำคัญหรอกเพราะหนังสือพิมพ์น่ะมันคือความบันเทิงและทั้งหมดนี้นะครับก็คือมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่นะครับก็ยังเป็นรายละเอียดแบบคร่าวๆนะครับแต่มายาวแล้วเดี๋ยวรอดูตัวเต็มอีกทีนะครับการพูดคุยของแต่ละตัวละครนั้นจะเป็นอย่างไรซึ่งสัปดาห์หน้านั้นนะครับวันพีชไม่งดนะครับก็สบายใจสบายแฮได้เลยนะครับไม่งดแล้วนะสำหรับสัปดาห์หน้านะครับวันพีชนะครับและเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอยากจะรับชมอะไรนะครับเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ นะครับประเด็นต่างๆก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับก็สำหรับใครนั้นแบบว่าอยากให้ทำอะไรก็บอกมาแล้วกันเนาะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ